มื้อวานวันที่สามกันยาว่าน้ำหลายแล้วพี่น้องมื้อนี้วันที่สี่เจ้าเบิ่งเนี่ยหลายกว่าเก่า มาเยอะกว่าเก่าอุ้ยหน้าทุ่งหนองยายท่อนพี่น้องคะได้ลอยแล้วตัวน้ำคันแท่หน้าน่ะ ถ้าลงไปลอยน้ำเลยนะคะ น้ำก็แบบว่าท่วมใจเขาแล้วละบางหมองก็ท่วมใจเขาแล้วละพี่น้องคะป๊าดน้ำยังมาหลายคักแท้ปีนี้น่ะ เยอะกว่าทุกปีเลยนะที่ยายธรทำมา โอ้ยเดี๋ยวโตนเขาได้บัดนี้ มาลุ้นค่ะพี่น้องว่าเขานี่จะทนน้ำในซ้ำใดเนาะข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงแข็งแรงไม่ล้มเหมาะกับที่ลุ่มต่ำปีนี้ก็มาโพดโพเจ้าก็เบิ้งแน่ เห็นบ่มองนี้เห็นบ่นี่ท่วมใจเขาแล้วค่ะพี่น้องมองจังสีท่วมใจเขาแล้วบางมองก็คืออันนี้เนาะคันมาแห้งกว่านี้ก็โอ้หันใจบ่อิ่มเลยเด้อบาดนี้ <laughs> ว่าหันหันใจอิ่มอยู่บาดนี้มาเบิ่งบาดนี้โอ้หันใจบ่อิ่มแล้วพี่น้องค่ะเพราะว่าน้ำมันมาแห้งแล้วก็ไหลเขามาเรื่อยๆแหม โอ้ย มาเบิ่งผงนี่พี่น้องโอ้ยน้ำท่วมใจข้าวแล้วค่ะ น้ำมันล้นมาแบบว่าเยอะๆเลยเห็นไหมมันล้นกันแทนาเข้าไปในนายายทนแล้ว สำหรับธงนี่เห็นบ่นี่ของยาลิเราอันท่วมแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ส่วนของยายทนน้ำยังไหลเข้ามาอยู่เด้นี่ เห็นบ่นี่โอ้ขั้นบิดพี่น้อง อุ้ยไปต่อบ่ได้เด้ใส่กางเกงขายาวมากพี่น้องค่ะเบิ่ง ภาวนาให้ให้ข้าวสู้น้ำให้ได้เด้อเพราะน้ำน้ำก็ไหลแห้งแล้วพี่น้องเขาลงไปนี่ นี่ถ้าเราเพียงแอวแท้ลันพี่น้องคะนี่นะ ถ้าน้ำธรรมชาติแบบนี้มันก็จะมีปลิงนะคะ มีปลิงเดี๋ยวยายทอนจะข่อยยางข่อยสิไปท้ายอัน น้ำที่ว่าเป็นคันแท่หน้าให้ตุเจ้าเบิ่งซะเดียวนี้ ให้ดูนะคะ อืม อืม เมนเห็นบ่น่ะ น้ำมันแท่หน้าบ่ได้ยางเลยได้ลอย ได้ลอยเลยค่ะ พี่น้องคะสู้ๆนะ แม่โพศพสู้น้ำให้ได้นะเก่งมากเลย นี่พี่น้องคะ ตรงนี้ก็คือ มีบางส่วนที่อยู่ใต้บาดาลเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของยายท่อนก็ยังเออล่องมองกระท่วมใจเขาค่ะ พี่น้องมองได้สูงก็ อ่านสีสูได้ยืดออกไปใจช่วยค่ะพี่น้องโอ้หันใจเริ่มหันใจบ่ไข่อิ่มแล้วยานมันน้ำมันมาไหวแห้งอีหลีแม่พี่น้อง มึงแน่เพีย เห็นไหม มันไหลตรงนี้ข้ามกันเทนามาเลยแม่ปุดปุดมาเลยค่ะพี่น้องโอ้ยเริ่มหันใจบ่อิ่มเลยเว้ยยายท่อน
มื้อวานยายธรก็มาเบิ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ได้เหลียวเห็นน้ำมันเหลียวเห็นแต่ข้าวซะตั่วบัดนี้มื้อนี้แนมเหลียวไป น้ำอยู่ระหว่างกอข้าวบักอย่างหลายเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่น้ำมันล้นออกมาจั่งซี้เลย เราจะไปดูน้ำที่ฝายนะคะว่า น้ำฝายล้นละไป มันออกมานำท่อ เออ มันออกมานำท่อลำน้ำสวยนะพี่น้อง เพิ่นปล่อยน้ำมาแต่ผู้ใดนะ เทิงบ้านยายธรก็ฝนตกแฮงอีหลีน่ะ เห็นบ่ล้นถนนล้นนี่เลย เด็กน้อยก็หาวนำน้ำปานหยังเด็กน้อยก็หลายพี่น้องคะ นี่นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะพี่น้องคะ ไปดูฝายน้ำล้นว่าน้ำมันจะล้นไหม เมื่อวานก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วแหละพี่น้อง แต่ว่าหนทางเนี่ยก็เริ่มมีการล้นเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องนี่นะ พุ้นน่ะ คนก็หลาย เขาเจ้าหลั่งมาเบิ่งน้ำ บ่เคยเห็นน้ำขึ้นสูงปานนี้จักเที่ยพะนะ พุ้น พุ้นพี่พาลูกพาเต้ามาเบิ่ง ไคอยู่นี่ อันหม่องคูอันมันยังสูงอยู่นี่พี่น้องคะนี่นะ แต่ว่าน้ำในลำน้ำสวยเนี่ยเยอะมาก พุ้น เบิ่งแหน่ น้ำจนจูท้องอันนี้แม่งยายธรนั่งแม่โอ้ยนั่งเบิ่งน้ำมันไหลแฮงหลาย เนี่ย เดลงไปก็สิถึงน้ำเด้เดี๋ยวพี่น้อง ตั้งแต่พังเบิ่งแหน่ น้ำไหลอย่างแรงเลย พุ้นน่ะ น้ำอันนี้ล่ะค่ะพี่น้องมันออกไปใส่ไร่นา มันออกหม้องหม้องใดที่มันเป็นคู คูมันกิ่วๆ มันออกไปนำท่อมันก็ล้นไปใส่ไร่นาคือของยายธรวังหันเลยค่ะบางนี้โอ้ไหลมากแรงมากไหลเบอร์สิบเลย มามาคักมามาแน่แท้น้ำปีนี้โอ้ยยายธรก็ใจบ่ดีเว้ย ท่งหลังผ่านก็พองท่งหลังบ้านเด้ค่ะพี่น้องก็น้ำหลายคือกันท่งหลังบ้านก็ได้ อันนี้หน้าหนองเด้ที่ยายธรพามาเบิ่งวังหันน่ะค่ะเบิ่งแหน่ พู้นน้ำมาแต่พู้นล่ะเบิ่งแหน่จนว่าจูท้องอันสะพานพี่น้องขาเบิ่งแหน่ว้าจักหน่อยก็ปุ้ย